พี่หญิงลีเป็นไงบ้างความรู้สึกกับรางวัลนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หญิงลีก็ เป็นวันพิเศษสำหรับหญิงลีนะคะได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าก็คือรางวัล Popular Vote นะคะก็ได้แรงเชียร์แรงใจมาจากพี่น้องแฟนเพลงทั้งประเทศเลยนะคะก็คือ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะแบบ ตื่นเต้นมากมายนะคะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ Popular Vote ตรงนี้ก็ไม่รู้จะตอบแทนน้ำใจของพี่น้องยังไงนะคะขอขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้ลองนับไหมคะว่าเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ในงานเพลง
ที่
ตัวในปีนี้อะไรเงี้ย
เจ็ด ที่เจ็ดหรือที่แปดจำไม่ได้ ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้กวาดรางวัลมาเยอะ
ค่ะ ปีปีนี้ค่ะปีห้าเจ็ดก็มีสี่รางวัลแล้วนะคะก็คือรางวัล เอ่อ เอฟ เอ็ม มหานครอวอร์ดสามรางวัลแล้วก็รางวัล เอ็ม ไทยค่ะแล้วก็รางวัลล่าสุดคือรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ Popular Vote ค่ะ
ยังไม่เบื่อใช่ไหมแล้วรางวัลพี่
ไม่เหมือนค่ะ ชอบค่ะชอบนะคะทุกๆทุกๆที่ทุกๆเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีรับรางวัลอันทรงคุณค่าหรือว่าเวทีการแสดงหน้าเวทีนะคะคนเยอะคนมากคนน้อยก็คือเป็นที่ที่มีคุณค่าสำหรับหญิงเสมอนะคะแต่ว่าทุกๆที่ก็คือแฟนเพลงเยอะมากค่ะตรงนี้คือที่ที่รางวัลอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
สร้างตู้ยังครับสร้างตู้รับรางวัล
ยังยังไม่สร้างค่ะ <laughs> รอรับรางวัลจากสยามดาราอยู่ค่ะ
เหมือนมาถึงตอนนี้กระแสของเราก็ยังไม่ตกมีมีงานเข้ามาสุดฤทธิ์พี่หญิงลีแบบมีอะไรอัปเดตเรื่องงานเพลง
เรื่องงานเพลงนะคะหญิงลีก็เตรียมที่จะบันทึกเทปก็คือช่วงมิถุนายนนะคะก็ล็อกวันไว้แล้วคือไม่ไม่รับงานคอนเสิร์ตนะคะขอเข้าห้องอัดอย่างเป็นทางการก็คือพักร่างกายแล้วก็พักเสียงให้ให้เข้าที่อย่างวันนี้ก็ค่อนข้างจะเสียงแหบนะคะเพราะว่าก็มีคอนเสิร์ตทุกวันนะคะเมื่อคืนนี้ก็มีคอนเสิร์ตร้องสดด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตช่วงนี้ก็ถึงเต็มไปถึงไปถึงปีหน้านะคะซึ่งบางครั้งเราก็รู้สึกว่าอยากพักอยากอยากที่จะมีเวลาเป็นส่วนตัวแต่เนื่องจากว่าพี่น้องแฟนเพลงเรียกร้องนะคะหรือว่าเขาอยากเห็นความสนุกสนานของจังหวะหมอลำซิ่งนะคะหนูก็ไปเพราะว่าเราก็ไขว่คว้าโอกาสนี้มาทั้งชีวิตนะคะพอทุกคนเรียกร้องเราเราก็ต้องไปเพราะว่าเราอย่า ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธความฝันของตัวเองเงี้ยค่ะความเหนื่อยล้าก็มีบ้างแต่ว่าความสุขก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะ
เอาแรงใจมาจากไหนครับ
แรงใจก็มาจากหน้าเวทีนะคะเพราะว่า ทุกๆคนที่มาดูคาดหวังอยากจะเห็นหญิงลีมันม่วนแซ่บนะคะแล้วว่าเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรก็อยู่ในหัวใจของพี่น้องแฟนเพลงทั้งเด็กนะคะวัยรุ่นแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่คนเฒ่าคนแก่นะคะตรงนี้ก็ถือว่าทั้งประเทศยอมรับเพลงนี้ในความสนุกสนานนะคะรวมทั้ง ท่าเต้นโดนใจเนาะขออนุญาตกล่าวถึงด้วยนะคะท่าเต้นฮิตโดนใจ ดนตรีมันโจ๊ะๆนะคะเนื้อร้องที่ร้องง่ายนะคะแล้วก็หญิงลีที่ entertain ได้สนุกแบบอาจจะดูเปิ่นๆบ้านนอกบ้านนอกหรือว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะตรงนี้ก็ถือว่าทุกคนยอมรับเราแล้วก็เมตตาหญิงลีนะคะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ
แบบนี้คิดจะมีแบบโปรเจกต์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ให้กับตัวเองไหม
อุ้ยตรงนี้ก็ต้องต้องดู น่าจะเป็นปีๆต่อๆไปมั้งคะเพราะว่าต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินนะคะ ไม่เป็นไรคอนเสิร์ตหญิงลีทุกวันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันไปดูสิคนหลายพันนับหมื่นหลายๆที่นะคะหลายๆติดตามหญิงลีทาง อินสตาแกรม หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้จะเห็นภาพว่าคนเยอะจริงๆนะคะตรงนี้หญิงก็การันตีมาจากหน้าเวทีนะคะ
ผลงานเพลงชุดใหม่จะเป็นยังไงบ้างคะพี่
พี่หญิงลีคะ
ผลงานชุดใหม่คงจะเป็น แนวเด้งๆแนวแซ่บๆแนวเซิ้งๆสไตล์หญิงลีนะคะก็จะเป็นแนวหมอลำซิ่งก็อาจจะมีอ่าอ่าเป็นกลางๆเหมือนเนื้อภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอคำชี้แนะขอคำแนะนำจากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงด้วยนะคะว่าอยากให้หนูทำยังไงหรือว่าอยากให้ผลงานเป็นยังไงอันนี้ขอ
จะปล่อยซิงเกิลใหม่
ยอมรับทุกคำติชมยอมรับทุกคำแนะนำเลยค่ะ
พี่หญิงลีคะจะกลัวกดดันไหมคะเพราะว่าซิงเกิลแรกเนี่ยเราดังมากเลย
ทำไว้ดีมาก
เอ่อกดดันนี่คือ
เพลงผลงานเพลงซิงเกิลที่จะปล่อยมาใหม่จะกดดันตัวเองไหมเพราะเพลง
เพลง
อ๋อ
แรกเราทำไว้ดีมาก
คือถามว่าจะกดดันไหมอัลบั้มต่อไปนะหญิงลีคิดว่าหนูไม่กดดันค่ะเพราะว่าคงไม่มีเพลงไหนที่จะดังเท่าเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรแล้วนะคะ คงเป็นเพลงนี้นะคะที่สุดของชีวิตแล้วนะคะอัลบั้มต่อไปก็อาจจะสนุกสนานเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าคงคงไม่สู้อัลบั้มแรกเนาะแต่ยังไงก็ขอฝากไว้กับหัวใจของพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะคะ
พี่หญิงลี
ยังไงก็คงสนุกสนุกเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้ขอถามเลยค่ะเออมีหนุ่มๆแฟนคลับมาให้กำลังใจเราด้วยไหมคะ
อ๋อก็ก็มีนะคะ
อืมหนุ่มคนพิเศษด้วยใช่ไหมพี่หญิงลี
เยอะค่ะชอบค่ะ อ๋อก็ก็มีค่ะคนพิเศษบางครั้งเราก็รู้สึกชอบเขา
อ่า
นะคะแต่ว่าหลายๆที่ผ่านไปก็ก็ไม่เห็นหน้าเขาแล้วก็คิดถึงแอบคิดถึงอยู่อะไรประมาณนี้
เออ พอบอกได้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไรพี่หญิงลีจะไม่ค่อยบอก
อ๋อไม่รู้จักชื่อเขาอะค่ะ
ไปแอบ คือเขาก็ยังเขาก็ยังมีแบบว่าเอาของมาให้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะถ้าเขาอยากจะบอกชื่อก็บอกมาในออนไลน์หน่อยนะคะ
เออ
ข้อความก็ได้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้กำลัง in love
โอ้ in love เหรอคะ คือหญิงเป็นคนล้านลาน่ะถ้าแบบว่า ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่เยอะอะไรเงี้ย นะคือเราไม่มีเวลาที่จะดูแลใครหรือว่า take care ใครนะคะ ก็อาจจะมีบ้างที่แฟนคลับหรือว่าหนุ่มๆมาจีบแล้วก็มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทั้งคณะเลยอย่างเงี้ยข้าวต้มรอบดึกแต่ว่ากินคนเดียวไม่ได้ต้องกินทั้งคณะหมอลำซิ่งเลยนะ
เขาเป็นไฮโซด้วยหรือเปล่าคะพี่
เออไม่หรอกค่ะเป็นเป็นแฟนคลับคนธรรมดาหนูไม่รู้ว่าใครไฮโซหรือเปล่าที่เข้ามาก็คือเปิดรับหมดเลยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีตังค์หรือว่าไม่มีตังค์หรือว่ารวยแต่สิ่งที่เขามาคือมิตรภาพรอยยิ้มแล้วก็น้ำใจถูกไหมคะเงินทองหาได้แต่ว่ารักแท้หรือว่ามิตรภาพที่แท้จริงหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้ที่คุยอยู่ทุกวัน
ที่คุยจริงจังแบบ
ยังมีใคร
ถือว่าคนนี้
ว่าเป็น
เอ่อ
มาวินเลยหรือเปล่าคะ
เออคุยจริงจังเหรอคะ
อ่าที่ว่า
อืมอืม
อ่ะ
โอ้ยคุยประมาณ สามสี่ คนว้าวไม่คือเขาจีบมาไงเราเราก็ไปอ่านข้อความแล้วก็ตอบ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 อย่างนี้นะคะก็ได้แต่คุยเพราะว่าไม่มีเวลานะคะถ้าเกิดว่าเรามีบุญวาสนาก็อาจจะเป็นเนื้อคู่กันต่อไปก็ได้นะ
เป็นเพราะผู้ใหญ่สั่งห้ามเราด้วยหรือเปล่า
มีคนในวงการ
เออ
คะ
จ๋าจ๊ะ
เป็นเพราะผู้ใหญ่สั่งห้ามให้เราแบบไม่มีแฟนด้วยหรือเปล่า
ผู้ใหญ่ไม่ได้สั่งห้ามไม่มีแฟนนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็แนะนำว่าขอให้อยู่ในความเหมาะสมนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนคาดหวังที่จะอยากเห็นผลงานจากเราอย่างมีคุณค่าถ้าหากว่ามีแฟนหรือว่าแต่งงานหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ความศรัทธาของแฟนเพลงก็อาจจะ เหมือนเหมือนไม่เหมือนเดิมนะคะตรงนี้
เหมือนกับว่าพี่หญิงลีกลัวเรตติ้งตกด้วยหรือเปล่าคะ
แม่พุ่มพวงก็มีแฟนแม่พุ่มพวงไม่ตกอันนี้ขออนุญาตกล่าวถึงเพราะฉะนั้นแล้วหญิงคิดว่าผลงานสำคัญที่สุดนะคะแต่การที่เราจะมีแฟนเปิดเปิดตัวอย่างจริงจังคงไม่เหมาะสมกับหญิงลีหรอกค่ะเพราะว่าหญิงก็เพิ่งเข้าวงการนะคะปีเดียวเนาะถ้าจะมีแฟนแบบเออกระเริกออกหน้าออกตาตรงนี้
อ่า
ยังยังยังไม่คิดนะคะเพราะว่าอยากจะทำงานก่อนหนึ่งโอกาสที่ได้รับอย่างยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้มีเสมอไปนะคะหญิงก็อยากรักษาโอกาสของหญิงนะคะไม่รู้ว่าปีต่อไปจะมีคนจ้างหรือเปล่า <laughs> อันนี้พูดแบบบ้านๆเนาะกันเองกันเองนะคะซึ่งตอนนี้มันแบบยังสนุกกับการทำงานอยู่ไปเวทีไหนก็ยังมีพี่น้องแฟนเพลงเยอะมากใช่ไหมคะเวลานอนก็น้อยบางวันก็หลายงานนะคะซึ่งก็ก็เหมือนมันกับการทำงานสนุกกับการหาเงินอะไรอย่างเงี้
คือตอนนี้ยังไม่มีใครเลยใช่ไหมครับหญิงลียังไม่มีใครที่เป็นพิชิตใจเราได้เลย
ย ก็ โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้สินะ
หัวใจไม่ว่างใช่ปะ
ก็ไม่รู้สินะขอไม่ตอบได้ไหมเพราะว่ายังไม่ชัดเจน
พี่หญิงคะผู้ชายแต่ละคนที่มาเนี่ยเขาทุ่มให้พี่หญิงทุกอย่างเลยปะคะ
อืมทุ่มนี้คืออะไรเอ่ย
คือแบบเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นแบบดูแลเราทุกอย่างเนี้ยค่ะ
คือไม่ได้มีใครเข้ามาแบบชัดเจนค่ะคือมีแต่คนที่แบบมาให้ของขวัญหน้าเวทีดอกไม้หรือว่าป้อนคำหวานหรือว่าก็ให้กำลังใจผ่านสื่อออนไลน์บ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ถ้าเราแอบชอบเขาแล้วก็ไปติดตามเขาบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วพี่หญิง ตั้งสเปคในใจไว้หรือยังคะว่าจะต้องชอบคนแบบ
ถ้าสเปคของหญิงลีนะคะหญิงลีก็จะชอบ คนที่ใจดีพูดแล้วรู้สึกว่าคุยภาษาเดียวกันภาษาเพลงนะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่หญิงเป็นก็คือหญิงไม่มีเวลาหรือว่าหญิงเป็นคนของประชาชนคุณจะต้องให้เกียรติหญิงคุณจะต้องรักแฟนเพลงหญิงคุณจะต้องรักในเสียงเพลงแล้วก็งานหญิง ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะมีเงินมากแค่ไหนก็จะไม่มีความสุขนะคะตรงนี้หญิงก็เปิดรับ หญิงก็เปิดรับอยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยายแต่เราก็ยังรอเจ้าชายอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ